Dpromp Solar Cell นะครับ วันนี้นำเสนอ ชุด โซลาร์เซลล์สำหรับปั๊มน้ำเพื่อการเกษตรนะ การใช้อุปโภคเพื่อ อุปโภคบริโภคนะครับ วันนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์จำนวนทั้งหมด สี่ แผงนะครับ โดยต่อตรงๆจากปั๊มนะครับ เดินมาดูที่ปั๊มนะครับ ครับปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ เป็นปั๊มใช้ใช้ใช้ได้ทั้งไฟ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ ท่อออก สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ สามารถทำงานได้ตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ ดี ซี แล้วก็ใช้ไฟ เอ ซี ใช้ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์ก็ต่อเข้าได้เลยก็ได้นะครับ คือใช้ได้สอง สองอย่าง แล้วก็ การใช้งานนะครับ ก็จะ ต่อใช้งานง่ายๆนะครับ ตอนนี้เรามีสายโซล่านะครับ สองเส้นนะฮะ มีบวกกับลบ ตอนนี้ต่อมาที่สี่แผงนะครับ ก็เสียบ ปลั๊กเข้าได้เลยนะครับ อย่างที่ดีก็ให้ต่อ เบรกเกอร์ป้องกันนะครับ เป็นเป็น ดี ซี เบรกเกอร์ครับ ป้องกันไว้ ก่อนที่จะเข้า อันนี้ทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ดูการทำงานสักพักสักครู่นะครับ ปั๊มจะมีการ หน่วงเวลา นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นแบบ soft start นะครับ ดูการทำงานนะการไหลของน้ำนะครับ ครับ ตัวนี้ head สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ อัตราการไหลอยู่ที่ แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถทำงานได้ตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี หรือ ไฟไฟบ้าน สองร้อยสิบ โวลต์เลย ต่อเข้าโดยตรงได้เลยนะครับ อันนี้ก็ Dpromp Solar Cell นะครับ ก็นำเสนอเป็นทางเลือกให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Dpromp Solar Cell Fanpage ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ